ดาวออกอาการเหมือนกันนะคุณอะนะ
โอ้ฉันถึงเข้าใจอารมณ์ความเป็นติ่งไงใครว่าติ่งเกาหลีฉันโกรธ ฉันโกรธคือแบบฉันก็ติ่งได้แล้วฉันก็ยังใช้ชีวิตแบบประสบความสำเร็จในแบบของฉันได้
เออ เออ
EFM ศุกร์เปย์DAY
เราสองคนแน่นอนพอ
ครับ
social working ก็คือพอจะไม่ค่อยมีงานกันเท่าไหร่ปุ๊บก็นั่งดูซีรีส์คุณอุน่ก็ตกหลุมรัก
ใช
iu เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้อง
ชื่อจริงๆเขาคืออีจีอุน
ชื่อคล้ายๆในซีรีส์ที่ผมดูเหมือนกันนะ
เขาชื่อจีอุน
เขาชื่ออีจันอีจันอีจันอีจีอันอะไรสักอย่างเนี่ยในซีรีส์ผมที่ผมดูอะเอาเป็นว่าถ้าใครว่างช่วงนี้ work from home ผมแนะนำซีรีส์ชื่อว่า
อืม
my mister
น่ารักมาก
ไม่ต้อง spoil อะไรทั้งสิ้นดูแล้วคุณจะอิ่มเอมใจแค่นั้นพอเลย
อ่านอีจีอุน อ่ะเอาเป็นว่าดาวดูทุกละครแทบแบบซีรีส์แทบทุกเรื่องของไอยูแล้วก็สนุกทุกเรื่องก็มีบางเรื่องที่จบแบบฉันอกหักไปสัก2
ครับ
อาทิตย์อะไรเงี้ยก็มีไป 2อาทิตย์
แต่ซีรีส์จะเป็นแบบนี้แหละพอดูปุ๊บจะ move on ยากแล้วก็นอนไม่หลับแล้วก็เปิดเพลงของเขาวนๆผมยังเป็นอยู่ตอนนี้
ใช่ เออ
คือดูจบตี 2รู้สึกว่าอยากจะนอนแล้วตี 5ยังไม่หลับเลย
เพราะว่า
เข้าไปอ่านกระทู้
<laughs> ทำไมอะ
มันรู้สึกว่าเฮ้ยอยากแชร์ว่าแบบเฮ้ยเขาคิดเหมือนที่เราคิดหรือเปล่านะ
เออแต่คุณดูรอบนี้เรื่องนี้2 รอบเลยเหรอ
เรื่องที่สองนี่เดี๋ยวจบปุ๊บเดี๋ยวผมดูรอบสามแล้วปิดซับเลยผมบอกกับเพื่อนแล้วว่าเฮ้ยกูตัดสินใจแล้วนะ
ว่า
จะขอ iu แต่งงานจะขอ iu แต่งงาน ผมเคย direct message ไปหาแล้ว
จริงเหรอ
ยังไม่ตอบผมเดี๋ยวผมรอก่อน
ฉันเคยเป็นติ่งของดงบังชินกิ
อย่าบอกคุณ direct message ไป
ยุคแรกยุคนั้นไม่มีไดเรก
อ๋อ
วันที่เขามาเมืองไทยฉันเช่ารถตู้
อืม
ขับตาม
จริงเหรอดาว ไอ้ดาว แล้วเช่ารถตู้ให้เขาขับให้อย่างเงี้ยเหรอ
เช่ารถตู้แล้วขับตาม ฉันไม่ได้เป็นตัวต้มตัวตีแต่เพื่อนฉันเนี่ยคือเป็นติ่งระดับประเทศฉันก็ไปรู้จักกับเขา
อ่า
ไปดาวขึ้นรถตู้ไปด้วยกัน
อ๋อรถตู้เช่ารถตู้เพราะว่ามีเพื่อนไปเยอะมีติ่งไปเยอะ
เออ
โอ้โห
ฉันก็ผ่านเรื่องราวแบบนี้มาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันจะรู้สึกเจ็บใจมากเวลามีใครมาว่าติ่งเกาหลี ฉันจะรู้สึกเจ็บใจมากเวลามีใครมาว่าแบบบรรดาแฟนคลับต่างๆฉันจะบอกเลยนะว่าศิลปินเขาก็ขับเคลื่อนด้วยความรักจากแฟนคลับแล้วก็การสนับสนุนเนี่ยแหละ
<laughs> เออ ใช่ใช่ อืม
ถ้าไม่มีแรงจากแฟนคลับอะไรต่างๆนะมันก็ไม่มีทางที่ผลิตอะไรออกมาให้เราดูได้อะ
จริงแต่พูดจริงๆนะเช่ารถตู้ตามก็เกินไป
แกสมัยก่อนมันเป็นเรื่องคลาสสิกมาก
อ๋อเหรอ จริงเหรอ
มันเป็นเรื่องคลาสสิกมาก
ยุคก่อนป้ายไฟอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อูเช่ารถตู้ตามเหรอดาว
เช่ารถตู้ตามเป็นเรื่องคลาสสิกมากแก
มันจะตลกมากแบบตามยาวเป็นชั่วโมงแล้วปรากฏว่าผิดคันอะลงมาเป็นเถ้าแก่ที่ไหนไม่รู้อะมานั่งกินแปะซะกันอยู่อะ
แล้วก็ต้อง แต่
เอาแล้วมันก็ต้องถึงจุดที่คุณตามไม่ได้ดิ
ใช่แบบเข้ากินข้าวหรือเขาแบบเข้าที่พักหรืออะไรเงี้ยเราก็แบบพอเด่นหลังคารถตู้ก็ happy
คือความอิ่มเอมอยู่ที่ว่าคุณเห็นล้อรถมันหมุน
แกมันสนุกอ่ะ
แล้วก็จินตนาการว่าเขานั่งอยู่ในรถแค่นี้เหรอ
ฉันบอกไม่ถูกมันสนุกฉันน่ะรู้สึกว่ามันเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่เหมือนกัน
ดาวมึงขับตามกูก็ได้อย่างนั้น
โอ๊ย
เห็นล้อรถเฉยๆอะ
ก็กล้าไปเทียบกับดงบังชิงเกกล้าไปเทียบกับดงบังชิงเก
เฉยๆอะ
โอ๊ย
ตอนนั้นดงบังผมก็ทันอยู่
โอ้ ยุคนั้นดังมาก
ยูโนป่ะ
ยูโนยูโท
แล้วมีใครอีก
ชางมิน
ที่ล่าสุดเขามาที่นี่นี่
มิกกี้ยูชอน
พี่แอนนี่พี่แอนเขาเป็นแอนดงบังแอนดงบังผมเห็นเขาถ่ายรูปคู่กับคนนึงอยู่ที่เขามาเขาชื่ออะไรนะ
พี่อาดงบัง มิกกี
นั่น้น่ะ
เดี๋ยวนี้มิกกี้แทบจะเป็นทูตมาที่นี่บ่อยๆแล้ว
ใช่ ยุคแรกๆเลยมาดงบังอะ
ยุคแรกเลย
แรกๆของความเป็นหนุ่มเอเชียหล่อๆนะ
ใช่หล่อมากแล้วเก่งมากทุกคนไงฉันก็เลยแบบว่า
ดาวออกอาการเหมือนกันนะคุณอะ
happy เอ้ยแกสมัย
เนื้อเต้นเหมือนกันนะ
โอ้ฉันถึงเข้าใจอารมณ์ความเป็นติ่งไงใครว่าติ่งเกาหลีฉันโกรธ ฉันโกรธคือแบบฉันก็ติ่งได้แล้วฉันก็ยังใช้ชีวิตแบบประสบความสำเร็จในแบบของฉันได้ฉันก็ยังเรียนโก่งเรียนเก่ง
เออ อันนี้เรื่องจริงอันนี้ชอบได้มันรักของฉันแล้วก็ไม่ได้เบียดเบียนใครชอบไปเถอะ
โอ้เวลาอ่านหนังสือสอบพี่ยูโนฉันเหนื่อยจังเลยค่ะโอเค
คนเดียว
กูมีแรงอ่านหนังสือต่อแล้ว
คุยคนเดียวด้วยเหรอ
ฉันอยากให้คนคัดมีมนี้ไปลงและเผยแพร่ในติ่งเกาหลีฉันเชื่อว่าทุกคนอินแบบฉัน วันนี้สอบเรากูสอบไม่ได้เลยพี่ยูโนช่วยฉันหน่อย เฮียมัน แก
โอ้คุยคนเดียวด้วยว่ะ
โอ้โอ
EFM ศุกร์เปย์DAY.